มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊ย อาร์ต พศุตม์โพสต์นี้อย่างเด็ด ว่าด้วยเรื่องมัวแต่โทษคนอื่น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังและมากฝีมือนะคะสำหรับอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม เราจะเห็นผลงานของเขาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จากอินสตาแกรมส่วนตัวของอาร์ต พศุตม์นะคะ เขานั้นมักจะเผยคำคมต่างๆ ข้อคิดดีๆ ให้ได้อ่านกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ล่าสุด 13 กันยายน 2566 หนุ่มอาร์ตได้โพสต์อินสตาแกรมพร้อมทั้งบอกเรื่องราวชวนคิดบอกว่า ถ้ามัวแต่โทษคนอื่นแล้วเมื่อไหร่ถึงจะเห็นความผิดพลาดของตัวเอง ยอมรับแก้ไขพัฒนา พร้อมบอกต่อว่า ก๊อปมาครับ อ่านแล้วชอบ แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเห็นความผิดพลาดของตัวเอง เรามองเห็นความผิดพลาดของคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว แต่กลับทำเป็นมองไม่เห็นเมื่อเป็นความผิดของตัวเอง คล้ายกับสำนวนที่ว่า ความผิดของคนอื่นเท่าภูเขา ความผิดของตัวเราเท่าเส้นผม คนที่ชอบโทษคนอื่นหรือชอบโทษเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวลึกๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนแอ อีโก้สูง เพราะความจริงแล้วการที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ล้วนมาจากการกระทำของเรา การกระทำของคนอื่นและปัจจัยต่างๆอีกมากมาย ทั้งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ มันไม่ได้เกิดจากเราหรือเพียงแค่ใครคนเดียว แต่พวกเราก็เลือกที่จะมองข้ามความผิดพลาดของตัวเอง แล้วไปเพ่งโทษที่คนอื่นแทน เพราะมันง่าย นอกจากจะเป็นการผลักความรับผิดชอบไปแล้ว ยังทำให้เขารู้สึกผิดต่อตัวเองน้อยลงอีกด้วย หลายครั้งที่เรารู้สึกโกรธมากเมื่อโดนคนอื่นเอาเปรียบ แต่พอเราเป็นฝ่ายได้เปรียบเอง กลับรู้สึกเฉยๆ แล้วมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยซะงั้น เพราะลึกๆในใจของเราก็แอบเข้าข้างตัวเองอยู่เป็นทุนเดิม ทำให้บางทีเราก็มองความผิดของตัวเองเป็นเรื่องเล็กๆ ไม่ได้บอกว่าให้เอาแต่โทษตัวเอง หรือว่ากลด่าตัวเองซ้ำๆเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาด เพราะแบบนั้นมันก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกัน นอกจากจะทำให้รู้สึกแย่ไปกว่าเก่า แต่อยากให้ย้อนมองการกระทำของตัวเองดูบ้าง ลองหาสาเหตุว่าการกระทำอะไรของเราที่ทำให้เกิดผลลัพธ์เช่นนั้น เราต้องกล้าพอที่จะยอมรับความจริง กล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง กล้าที่จะขอโทษออกไปจากใจจริงแล้ว แล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้อง ทุกคนล้วนมีเหตุผลมา support การกระทำของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเหตุผลของแต่ละคนมันเป็นเรื่องปัจเจก สิ่งที่สำคัญกว่าเหตุผลในการลงมือทำก็คือมันเกิดผลกระทบอะไรจากการกระทำนั้นมากกว่า เพราะเหตุผลที่เราทำมันอาจจะดีสำหรับเรา แต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นก็ได้ไง ดังนั้นควรจะมองเรื่องส่วนรวมเป็นหลักก่อน พยายามลดอีโก้ของตัวเองลงบ้าง เราจะไม่มีวันพัฒนาหรือก้าวไปข้างหน้าได้เลย ถ้าไม่สามารถยอมรับและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองได้ สิ่งที่สำคัญก็คือเราไปแก้ไขที่คนอื่นไม่ได้ เราทำได้แค่ตระหนักรู้ แล้วก็แก้ไขตัวเองแทน ถ้าการกระทำของคนอื่นมันเป็นพิษต่อเรามากๆ ก็คงต้องพยายามถอยห่างออกมา เลิกกล่าวโทษคนอื่น เลิกโทษสถานการณ์ต่างๆ ที่ไม่เป็นอย่างใจหวัง เลิกโทษดินฟ้าอากาศหรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เลิกโทษตัวเอง แล้วมาหาทางแก้ไขพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นกันเถอะ ทุกอย่างอยู่ที่มุมมองและวิธีการคิดของเราทั้งนั้น อุ๊ย อาร์ต พศุตม์โพสต์นี้อย่างเด็ดค่ะ ว่าด้วยเรื่องมัวแต่โทษคนอื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ